เอา
ก็เหี้ยอะไรอ่ะ
ได้ลองทั้งคู่ไง
I decide what the tide will bring.
มันแฟดแล้วมันแฟดแล้วถอยเลยเซตเงากำลังเดินไปหาพวกมึงอยู่
เฮ้ยมึงเอ๋อเหรอ ไอ้สัตว์ แม่งเฮียหลอนชิบหายเฮ้ยแล้วมึงเดินเฮียอะไรของมึงอ่ะโอ้เห็นแล้วแม่งหงุดหงิดว่ะต้นเกมเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วว่ามึงจะได้หรือมึงจะเสียไอ้เฮียพวกมึงเล่นต้นเกมกันเฮียมากเลยอ่ะมึงรู้เฮียอะไรบ้างเนี่ยว่ามิสฟอร์จูนคือตัวที่ damage จัดที่สุดตอนต้นเกม โอ้ย เฮียดีซีกูเล่นเฮียชิบหายมานากูจะหมดอยู่แล้ว โอ้ยอะไรของมึงมึงไม่มีน้ำยาเลยเหรอเฮียกูจะเบื่อแล้วเนี่ยไอสัตว์ถ้าพวกมึงทำกันได้แค่นี้อ่ะเฮ้ย กูยังไม่มีฟองอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาเฮียมึงเดินมากูนึกว่ามึงจะมาอ๋อ
กูคิดว่ามึงแบบมันจะไม่มีฟอร์มกูเลยบอกไม่รีบไม่รีบ
ไม่ เอาเฮียอะไรอ่ะมันไม่ใช่จังหวะที่ดีแล้วเว้ย
มึงเอาคีไปดิกูตอดมันเฉยๆมึงให้ไอเดียเอาคีไป
เฮีย ต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย กลับดิ อะไรของมึงเนี่ย เชี่ยมีเดี๋ยวพวกเล่นไม่รู้เรื่อง
กูก็กลับบีบแฟดอยู่แล้วเพราะว่าแม่งน่าจะรอดเพราะแม่งมีแดกส้ม เซตอยู่นี่เซตอยู่ด้านบน โอเคตอดโดน
Skip ฟาร์มเสร็จแล้ว skip มาตรงนี้ เฮ้ย ถ้า gank ไม่ได้เอากบแล้วก็ recall โอ้ยเชียเลนกลางโดน แต่รอดใช่ไหม
รอดรอดรอด เมื่อกี้แม่งเหม่อเลยเฮียอะไรก็ไม่รู้กูต้องไปติ๊กแม่งอ่ะบอก
โอเคมันฟาร์ม cross กับมึง เพราะว่าไก่มันเกิดในขณะที่ไก่มึงก็เกิดมันฟาร์ม cross กัน
An ally has been slain.
อะไรอ่ะ ไอ้เฮียจะไปยืนเอ๋ออยู่นั่นน่ะเฮียจนเขาไอ้นี่ ไม่ได้ปิงไม่ได้อย่าเล่น เซตเดินลง เอ้ยตีสิ สวยพี่ชายเฮีย ปิ่งกูขึ้นหรืออะไรวะ กด Q แล้ว Q ไม่ออก
กลับกลับกลับมันยังไม่เวท มันอยู่ป่ามัน cross กันหมายความว่าตอนนี้มึงต้องฟาร์มตรงนี้แต่ว่ามึงเอา objective ตอนนี้มันก็ต้องอยู่ตรงนั้น ดูเลนล่างหน่อยดูเลนล่างหน่อย
An enemy has been slain. Double kill.
กลับมึงต้องไป protect ป่ามึงเพราะไก่มึงเกิด
10 วิกูมีโดด
มันใช้ ulti ไปแล้วโซน่า กูเบ็ดละกูเบ็ดละกูเบ็ดละ
An enemy has been slain.
An enemy has been slain. Double kill.
เดี๋ยว
ไอ้อามกูไม่มีเลือดว่ะไม่มีเลือดว่ะไม่มีเลือดไม่มีเลือด
เฮ้ยเส้นเงา ไม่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 รอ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 
รีแบบกลับแล้วมังกรปะกูกลับมาเซตมังกรให้ได้
ได้ใช่ได้ได้ได้
Turret plating will soon fall. An ally has been slain.
เฮ้ ย มึงทำเฮียอะไรโง่ๆกันอีกแล้ว ไม่หมูไม่ดีเลยอ่ะ เฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
You have slain an enemy.
อืม
Killing spree. An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree.
พยายามดูกูหน่อยนะเพชรอาจจะมา
อืมใช่ใช่พยายามดูอยู่ ไม่อยู่บนเปล่า
Team has destroyed a turret.
ไอ้เนี่ยมันตีลิฟต์อะ
โอ้เชี่ยเสียรองเท้าเสีย objective ทุกอย่าง
เข้าดิสมานะ
Double kill.
มันฟาร์มล่างอะ ถ้าบนมันไม่มี
อืมใช่ใช่ต้องฟาร์มล่างเพราะไปเคลียร์บนมาแล้ว กูจะได้ reset ไม่ใช่อะไร
เออ
เงินกู 1,700 ไง
ดีเลยดีเลย
กูคิดว่าแม่งไงนี่จะ fight หรืออะไรกัน กูจะให้รี
An enemy has been slain.
ชิวชิว
อืม โอเคโอเคเฮ้ยเลสมันเกิดขอวอดมันหน่อยดิขอวอดทีขอวอดอันหนึ่ง เลสมันน่าจะเกิดเดี๋ยวเรามา ไม่ดักเลสมันก็เอาบอลเอามังกรก่อนเลย กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
Killing spree.
สวย
เอาเลยมังกรเอาเลย
อาเซียเดินมาอาเซียเดินมา
Unstoppable.
สวย ขโมยหนังไก่กรอบ
Rampage.
เฮีย
มันไปฟาร์มโกเลม กูขโมยป่ามันป่าบนมันได้
ขาดมันล่างขึ้นบน ว่าปีราคานะล่างขึ้นบน
ใช่ใช่เดี๋ยวเอากบแป๊บนึงเดี๋ยว reset เลย
Your turret has been destroyed.
20 วิอ่ะ ulti กู <laughs> ดิบตายก่อน
An enemy has been slain.
เทปะ อุ้ย เทปะ
Dominating.
เฮียมึงเดินเข้ากลางดีกว่าธนาคารไม่จำเป็นหรอก เฮ้ยมึงตีดิมึงตีดิกูเองกูเดินนี่
Your turret has been destroyed.
มีวอร์ด
มึงจะกลับก็กลับ mid lane เฮียแม่งเดินมา skill เรื่อยๆแบบไม่กลับ
ไอ้อาร์มกลับแล้วดูไอ้นี่เนี่ยดิ อ๋อยังเอาไม่เสร็จเหรอ
เอาไม่เสร็จกลัวโซโล่ดิมันไม่มีใครช่วยตี
เฮีย
เอาเสร็จแล้ว
Your team has destroyed a turret.
เมื่อกี้จะให้กูโดดไปบนใช่ไหม
เออ
เหี้ยกูโซโล่ไงมันเลยเอาตีช้า
Unstoppable. Shut down. You have slain an enemy.
เซตน่าจะอยู่ป่าบนเพราะบูเกิด
อ่าฮะกูออกของก่อนอะไรที่ผมทำแบบว่าไม่ดีในแรงก็อย่าจำนะครับ ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ
จำไว้ก็ได้ครับแล้วค่อย report ย้อนหลัง
โอ้โห report ย้อนหลังเหรอ ขอโทษด้วยนะครับอารมณ์เกมนะครับ
อารมณ์ Roblox ครับ
อารมณ์ Roblox ครับ
fight ต่อไปน่าจะมังกรปะเอามังกรนาทีครึ่ง ถ้างั้นน่าจะอยู่ป่าล่างแล้วถ้าป่าบนเคลียร์แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะตรงนั้น แล้วกูกระโดดแล้วกูกดโดดไปแล้ว
Godlike.
ปลาหอกเลย
มันเกิดเฮียอะไรขึ้น
Triple kill. An ally has
มันเกิดเฮียอะไรขึ้น
ลาดแม่ง กูไม่รู้
aced.
อยู่ดีแม่งก็ไฟอยู่ดีก็มาไฟกันตรงนี้แล้วก็ บุมบัมบุมบัมบุมบัมแล้วก็ไอ้นี่เลย
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
ได้วะ ได้
Your team has destroyed a turret.
Your team has destroyed a turret.
อุ้ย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 
Triple kill.
โอ้ เฮีย กูเองอะกูเลี้ยงไว้เองอะ ตัวเนี้ยกูเลี้ยงเอง
Ace.
เฮียเลี้ยงจนตัวอ้วนเลย
Shut down.
เอาเฮียแล้ว
Shut down.
เฮียสภาพในเลนเฮียเฮียปิงด่า สภาพนอกเลนโอ้กูเลี้ยงเอง
<laughs> นาทีนาทีดูผิดไปหน่อยดูผิดไปหน่อย